ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าผมเปลี่ยนมอเตอร์คอยล์เย็นแอร์ Mitsubishi Mr. Slim ได้เรียบร้อยผ่าน เย้ นะครับหลังจากห่างหายไปนานไม่ได้ ถ่ายคลิปลง YouTube เลยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ทำงานบ้าน ทั่วไป ซ่อมนู่นซ่อมนี่ภายในบ้านก็เจอปัญหาคือ แอร์มีเสียงดัง วิ่ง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 เสียงดังเกิดขึ้นก็เลย ให้คนมาล้างแอร์ให้แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมมีเสียงอยู่เหมือนเดิม ช่างที่มาล้างแอร์ก็แจ้งว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวมอเตอร์คอยล์เย็นที่อยู่ในห้อง ต้องเปลี่ยน ก็เช็คประกันแล้วประกันแอร์มันแค่ปีเดียวแอร์ตัวนี้ใช้มา3ปีแล้วเป็น Mitsubishi Mr. Slim ก็เลยต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ ตอนแรกก็โทรติดต่อศูนย์ว่ากะว่าจะมาให้เปลี่ยนแต่ เขาคิดค่าแรงเนี่ย ก็ ราคาสูงอยู่เหมือนกัน ราคาพอๆกันกับ ค่ามอเตอร์นี่ไปซื้อที่ศูนย์มา ศูนย์ของมิซูเองราคา 1,480 บาท ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คราวนี้มาดูตัวมอเตอร์ อันนี้คือ มอเตอร์ คอยล์เย็นตัวที่เสีย เนี่ยถอดออกมา ได้เป็นมอเตอร์ตัวประมาณเนี้ย ก็ลองถอดหรือแอร์ครั้งแรกเหมือนกัน หลังจากยืนดูช่างแอร์เขามาล้าง ก็ ถอดได้ไม่ยากไม่ง่าย ก็ติดปัญหาอยู่ พอสมควรใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะ ถอดออกมาเปลี่ยนมอเตอร์ประกอบกลับเข้าไปใส่อุปกรณ์ให้ครบทุกชิ้นก็ 3-4 ชั่วโมงก็เหนื่อยอยู่ ตัว มอเตอร์มันจะมีเสียงวึ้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 งอยู่เดี๋ยว ลองหมุนจะอาจจะได้ยินเสียงเบาๆ เนี่ย มันมีเสียง ก็เลยเปลี่ยน ตัว แอร์ก็รื้อไม่ยากนะถอดออกมาได้ ทีละชิ้นทีละชิ้นเลยก็ไม่น่ายากส่วนประกอบแอร์ มีส่วนประกอบน้อย น้อยอยู่เหมือนกันนะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะมีส่วนประกอบ อุปกรณ์ที่อยู่ในแอร์ ไม่เยอะ น้อยชิ้นมาก ก็ คราวหน้าน่าจะได้ล้างแอร์เองแล้วไม่ต้องจ้างเขาละก็คราวนี้ ก็แนะนำห้องทำงานใหม่หน่อยละกันเพิ่ง set up ไปไฟเฟยยังเป็นไฟดาวไลท์ของ ที่อยู่ในห้องเป็นไฟ downlight warm light แสงก็จะเหลืองหน่อยมีใช้ไฟ LED หัวกล้อง ตัวเล็กๆแสงสีขาวนิดนึง แล้วก็โต๊ะแล้วก็จัดพื้นที่ให้มันได้พื้นที่ให้กว้างที่สุด เพราะว่าจริงๆอันนี้มันเป็นห้องเก็บของ ก็พยายามจัดพื้นที่ให้ได้กว้างที่สุดเอาของวางให้ พิงกำแพงให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะ ลดเสียงเอ็กโค แอร์อะไรก็ยังไม่มีตอนนี้ใช้เปิดหน้าต่าง1บาน ก็จะร้อนหน่อย อ่ะตอนนี้ถ่ายตอนประมาณ 2 ทุ่มกว่าก็จะ ร้อนๆใช้ได้อาจจะต้องติดแอร์แล้วก็ มีไฟ เพิ่มเพราะว่าอันนี้เป็นไฟดาวไลท์สีเหลืองหน้าก็จะเหลืองๆหน่อย พื้นที่ก็จะแน่นๆหน่อยเพราะว่าเป็นห้องเก็บของอาจจะต้องจัดพื้นที่ให้มันดีกว่านี้ แต่ก็ตั้งใจว่าจะทำ ห้องถ่ายอยู่ในห้องเก็บของเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบ เป็นห้องเครื่องมือทำนู่นทำนี่ โอเคไว้คราวหน้า จะมาถ่ายให้ จะมาเล่า เรื่องอื่นๆให้ฟัง ก็เตรียมไว้หลายเรื่องแล้วอยากเล่าอยู่หลายเรื่อง อยากถ่ายอยู่เหมือนกัน อาจจะต้องเริ่มจากติดแอร์ห้องนี้ก่อนถึงจะถ่ายตอนกลางวันได้โดยไม่ร้อนและ ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้เยอะ โอเคเสียตังค์อีกแล้ว โอเคแค่นี้ครับ เกิดว่าเปลี่ยนแล้วไม่สำเร็จก็อาจจะต้องให้ช่างมาเปลี่ยนอีกทีนึง หรือไม่ก็แอร์อาจจะพังไปเลยแต่บังเอิญเปลี่ยนแล้วใช้ได้ เยี่ยม